ท่านใดที่หารถครอบครัวราคาไม่แพงแนะนำ Mitsubishi Pajero Sport หล่อๆคันนี้ต้องบอกว่าของแต่งคันนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะแม็กนาย่า 20 นิ้วยางเต็มขุมพลังมันอยู่ด้านหลังเครื่องเสียงอีกหนึ่งชุดลูกค้าท่านใดที่เป็นสายเครื่องเสียงชอบเสียงดังๆบึ้มๆแนะนำเลยนะครับและตอนนี้ทางร้านของเรามีโปรโมชั่นลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้าน CheerAuto เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถถึงบ้านท่านลูกค้าท่านใดที่ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยส่วนท่านใดที่ติดแบ็คลิสต์ก็สามารถออกรถยนต์กับเราได้เช่นกัน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมนะครับแมนเช่นเคยนะครับที่ร้าน CheerAuto นะฮะวันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่มานำเสนอ1คันนะครับก็เป็นเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับเพื่อนๆเป็นตัวปี 2012 เครื่องยนต์ 2.4 GLS ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะฮะเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมรอบๆรถก่อนนะฮะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถมีเสน่ห์นะครับ แม็กเนี่ยเป็นแม็กนาย่า 20 นิ้วนะฮะยางเต็ม รถเนี่ยขับดีมากช่วงล่างดีเกาะถนนมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำโรงงานนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าของแต่งคันนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะก็คือมีแม็กชุดหนึ่งนะฮะ แต่จะให้เพื่อนๆดูนี่นะครับโอ้โหขุมพลังมันอยู่ด้านหลังนี่เองนะครับเพื่อนๆก็คือ เครื่องเสียงนะฮะ อีกหนึ่งชุด สำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็นสายเครื่องเสียงนะครับชอบเสียงดังๆบึ้มๆนะฮะแนะนำเลยนะครับเจ้าคันนี้ ก็ของแต่งก็อย่างที่เห็นนะฮะเพื่อนๆมีเครื่องเสียงชุดหนึ่งมีแม็กชุดหนึ่งนะฮะยางเต็มนะครับตัวนี้ตอนออกป้ายแดงเนี่ยราคาอยู่ประมาณ 930,000 ถึง 940,000 แต่วันนี้เพื่อนๆจับต้องได้ในราคาเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองท่านใดนะฮะที่อยากได้รถครอบครัวนะฮะสวยๆ ราคาสบายกระเป๋าตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณวันหนึ่งตก200 กว่าบาทเองครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆชมห้องโดยสารก่อนนะครับ ตัวนี้เบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เป็น7ที่นั่งแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแอร์รางไม่ต้องห่วงนะครับว่าแอร์จะสึกเข้าไหมเพราะว่าของ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยเป็นแอร์ราวแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆชม นี่นะครับ ตอนนี้ทางร้านของเรานะครับมีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกมาดูรถที่ร้าน CheerAuto ของเราลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่เรามีบริการท่านถึงบ้านทุกขั้นตอนนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านส่งรถถึงบ้านท่านนะฮะลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับส่วนลูกค้าท่านใดที่ติดแบล็คลิสต์ก็สามารถออกรถยนต์กับเราได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางร้านของเรามีดอกเบี้ยพิเศษนะค ครับเริ่มต้นที่ 2.79 และผ่อนได้นานสูงสุดคือ 84 งวดผ่อนกันแบบยาวๆ สบายใจเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมในห้องเครื่องนะครับ ต่อเลย นะเพื่อนๆคานหน้าเดิมๆเลยนะครับเครื่องแห้ง รถโดยรวมแบบสวยมีเสน่ห์นะฮะแล้วก็ตัวเนี้ยอย่างที่ผมแจ้งกับเพื่อนๆไว้ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องเบนซินเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาเนี่ยข้อดีของมันคือ เรื่องเกียร์เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าเกียร์มันไม่พังแน่นอนนะครับ และเพื่อนๆท่านใดที่มาไม่ถูกนะฮะหรือติดต่อโดยตรงหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0816412931 นะครับผมชื่อแมนนะครับ แล้วก็ ของเราเนี่ยมีหลากหลายช่องทางที่จะติดต่อได้อย่างเช่นนะฮะ Facebook นะครับ หรือสื่ออื่นๆทั้งหลายนะครับ แล้วก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ดูแล้ว ชอบ กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ฝากเจ้า Mitsubishi Pajero Sport หล่อๆคันนี้ ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ